สวัสดีครับน้าตู่ Channel มาแล้วครับ วันนี้สิพามาเบิ่ง การเปิดหน้าเห็ดนะครับเด้อ ว่าขั้นตอนการเปิดหน้าเห็ด นะครับ และวิธีการ เลี้ยงก้อนเห็ด ที่เป็นแนวใดนะครับเด้อ อันนี้สิเป็นเห็ด ขอนขาวครับ ที่เอาลงไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้ามีนานะครับ มื้อนี้ก็ ฮอดกำหนดฮอดกำหนด เปิดปากถุงแล้วนะครับ เปิดหน้าก้อนแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้า มีนานะครับ ใช้เวลาบ่มก้อนอยู่ประมาณห้ามื้อ นะครับเอามาเบิ่งว่า ต่อจากนี้ไป ก้อนมาลงแล้ว เปิดปากถุงแล้วขั้นตอนที่เป็นจั่งใดนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ บัดนี้สิพามาเบิ่งการเปิดหน้าก้อนครับ ว่าวิธีเปิดหน้าก้อนของเห็ดขอนขาว นะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดแน่ขั้นตอนเป็นจั่งใดนะครับ ขั้นแรกครับ สมมติก้อนนี้นะฮะให้เปิดฝามันออกก่อนนะครับ เปิดฝาจุกมันจะเป็นฝาจุกอัด ก้อนเห็ดอยู่นะครับให้เปิดออก เสร็จแล้วนะครับเห็นสำลีไหมครับ สำลีตรงนี้ให้ดึงออกพยายามดึงออกให้หมด ครับดึงออกอ่าถ้าออกแล้วมันจะเป็นลักษณะนั้นนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเขาฟางเชื้อที่เขาหยอดตอนแรกนะครับ เชื้อที่หยอดเขาหยอดตอนแรกเนี่ยเขาจะใส่เขาฟางอัดลงไปก่อนนะครับแล้วก็สำลีซุบเข้าไป นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการ นะครับเอาถุงพลาสติกที่อยู่ข้อขวดนะครับ ยืดออกมานะครับแล้วก็เอาคอขวดนะครับที่เป็นสีแดงๆส้มๆเนี่ยออกดึงออก นะครับเสร็จแล้วก็ตีปากถุงออกนะครับ ถ้า เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับถ้าตีถุงแล้ว เชื้อเห็ดตรงขอบเนี่ย มันบ่ติด ถุงพลาสติกข้างๆออกมาเนี่ยแสดงว่าเชื้อเห็ด มันแก่เต็มที่แล้ว ประมาณอีกสองสามมื้อ เห็ดมันจะแทงออกมานะครับผม มาเบิ่ง ขั้นตอนการเปิดแบบเร็วๆนะครับเดี๋ยวที่ในเบิ่ง จุกนี้นะครับเปิดจุกออก เอาสำลีออกครับนี่เป็นสำลีดึงออก ดึงออกให้หมดนะครับ อันนี้ก็สิเอาออกยากน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเชื้อเห็ดมันแก่แล้ว มันกินสำลีนะครับ ถ้ามันบอกอย่างที่ก็ดึงข้อขวดออกดึงพลาสติกออก นะครับเอาข้อขวดออก แล้วก็ตี ถุงพลาสติกออกกว้างๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึง นะครับ ดึงขอบฟาง สำลีที่ที่มันติดสำลีนะออกครับหักออกซี่ก็ได้ครับ ครับ เปิด ถุงพลาสติกออกกว้างๆนะครับ เพื่อให้มันได้รับอากาศ นะครับ เห็ดขอนเนี่ยมันที่มักอากาศอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงเกือบสี่สิบครับ ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ความชื้นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบองศานะครับ อันนี้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ เปิด จุกออก เอาสำลีออกครับ สำลีออก ถ้ามันออกยากอะวิธีเดิมครับก็คือออกคอ ตรง เอาคอออกก่อน ที่ที่ออกครับ นะคอมันหลุดออกมาแล้วเห็นไหมครับ ที่ไว้ เห็นไว้ทั้งที่ ให้มันหมดนะครับให้หมดโรงเรียน ครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปที่เป็นยังไงนั่นติดตาม ไปเลยนะครับ ครับมาเบิ่งการเปิดหน้าก้อนอีกวิธีหนึ่งนะครับ แบบนี้ผมว่ามัน ที่เปิดง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกกว่ากันนะครับ ก็คือการใช้หางซ่อนครับ นะครับ เมื่อเราเปิดจุกมันออกมาแล้วนะครับ เปิดจุกปิดฝามันออกมาแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่หางซ่อนนะครับ จิ้มเข้าไป นะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็เอามือนิ้วโป้ นิ้วโป้มือนะครับ บีบลงไปแล้วก็ดึงนะครับ ดึงแล้วก็ดึงออก นะครับ ไม่ได้ติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ที่ง่ายกว่ากันนะครับ เวลาเอาแขนที่ง่ายกว่ากัน นะครับเอาเบิ่งอีกอันหนึ่งครับ นะครับ งัดจังน้อยนะครับแล้วก็ดึงออก นะครับมันจะติดมาทั้งยวงเลย เปิดหน้าก้อนเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เปิดหน้าไว้ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ รดน้ำครับรดน้ำ แต่บ่แม่นรดน้ำใส่หน้าก้อนเลยนะครับ สิรดใส่หลังก้อน เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเลยครับ วันนี้เป็นมื้อที่สองครับ ที่เราได้เปิด หน้าก้อนถิ่มไว้ครับ ตอนนี้ก็ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสี่องศาครับ ความชื้นอยู่ห้าสิบหก มื้อที่สองนี้เราจะมา รดน้ำเห็ดครับ รดแบบฉีดเข้าไปเลยครับ ฉีดให้มันโดนหน้าก้อน ฉีดไปแบบนี้เลย ฉีดตัวมือนะครับฉีดตามเวลา เช้าเที่ยงแลงนะครับเช้าเที่ยงแลง แต่เมื่อใดอากาศร้อนๆคักๆก็ฉีดห้าเที่ยครับ ประมาณ เช้าเที่ยหนึ่ง สี่โมงเที่ยหนึ่ง เที่ยงแล้วก็บ่ายสามแล้วก็ห้าโมงแลง ประมาณนี้ครับ การให้น้ำเห็ด ฉีดเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องย้านมันเน่า เพื่อให้น้ำไปสัมผัสกับหน้าก้อน แล้วก็เวลาเปิด หน้าก้อนที่ได้ บ่แห้งครับเห็ดมันจะได้ออกง่าย ฉีดมันถึกสักก้อนนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เรารดน้ำไปแล้วครับประมาณ สามถึงสี่มื้อครับ มันสิออกดอกแบบ ผุดขึ้นมาแบบนี้แล้วครับ ผุดขึ้นมาเป็นตุ๊ปุ๊ติ๊ปี้แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเรา ทำการกรีดครับ กรีดปากถุงออก กรีดข้างบนนะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดข้างบน แบบนี้นะฮะ แล้วก็ดึงออกดึงปากถุงออก นะครับอันนี้คือการเปิด นะครับเปิดปากถุง หลังจากเรารดน้ำ ประมาณสามมื้อแล้วสามถึงสี่มื้อแล้ว เปิดออกแล้วสมมติว่าเราเปิดออกแล้วนะครับ มันจะงอกออกมาประมาณนี้ นะครับ ออกมาแบบนี้ ออกมาตุ๊ปูติ๊ปี้แต่รอให้มันบานไงฮะให้ดอกมันบานจักหน่อย ถึงสามารถที่เก็บได้ นะครับ วันนี้ ขึ้นลายครับออกลายอยู่ แต่เมื่อคืนนี้ลืมเบิ้งครับลืมเบิ้งมันมันก็แอบขึ้นลักขึ้น งอกออกมาบักยาวเลย เขากรีดเฉพาะที่ก้อนที่มันเป็นตุปูติปิขึ้นมานะครับเป็นตุ่มขึ้นมา อันใดที่บ่ทันได้เป็นตุ่มเขาก็ บ่ทันได้ ปาดปากมันออก นะครับ กำลังออกเลย นะครับอันนี้คือวิธีการ เปิดปากนะครับ ครับ ตอนนี้สิพามาเบิ่ง เห็ดนะครับหลังจากเปิดหน้าก้อนแล้วนะครับประมาณ สี่ห้ามื้อนะครับมันจะออกมาเป็นลักษณะจังซี่นะครับคือ แตกออกมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการ เก็บเห็ดนะครับ สังเกตดูว่าเห็ดที่เขาจะตัดนะครับ ประมาณ ดอกนะครับห้ามเกินเหรียญสิบนะครับ ถ้าเกินเหรียญสิบไปนะครับ ต้นเขาสิแก่ นะครับมันสิหยาบ พอไปแกง เอาไปหมกนะครับมันสิหยาบ ดังนั้นอย่าให้มันเกินเหรียญสิบนะครับ ดอกมัน นะครับ แล้วก็วิธีการเก็บก็คือการเอามีดนะครับ มีดคมๆนะครับ ตัดโคนออก นะครับ ตัดตรงโคนนะครับ อ่านี่ครับจะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ ครับ ส่วนต่อนะครับ ส่วนต่อของเขาที่ที่โผล่มาสินะครับ ก็บ่ต้องไปตัดไปแต่งมันนะครับ เขาสิเหี่ยวเอง ตามธรรมชาติครับ เหี่ยวเองเสร็จแล้วเขาก็พักหน้าก้อน ประมาณสาม ถึงห้ามื้อครับ แล้วก็สิงอกมาใหม่ นะครับ งอกมาใหม่คล้ายๆแบบนี้ นะครับ มันจะแตกแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ โรงเรือนของเรานะครับ เก็บได้ประมาณ สองสามเที่ยแล้วครับ สองสามเที่ยแล้ว ห้าลังก้อนก็บ่ทันได้ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ห้าลังก้อนก็ขึ้นแล้วเป็นตุ่ม นะครับ เป็นตุ่มตุปุติปีขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ก็คือเราเก็บได้ครับ ผลงานที่เราเก็บได้มื้อนี้ อันนี้เช้าเดียวนะครับ เช้าเดียวเช้านี้ก็ประมาณ เจ็ดโลถึงแปดโลนี่แหละครับ อันนี้บ่ได้ขายฝันนะครับ แต่ว่าอยากให้พี่น้องมีรายได้เสริม นะครับ ได้เสริมแล้วก็ เราก็เฮ็ดอาชีพหลักไปนำ แล้วก็เฮ็ด ปลูกเห็ดไปนำ ผมว่า มันก็ work อยู่เดะครับ ก็พอขายได้ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ส่วนคลิปหน้า ที่เป็นคลิป เกี่ยวกับเกษตรอิหยังนั่นก็ ขอติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ